สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเขตความหล่อ
ดีแล้วถูกหน่อย
พี่อุดม
แพง
อิ่มนะคะ
อันนี้อยู่กับ
อิ่มอยู่กับท่านผู้ว่าชัชชาติอะนะที่ท่านบอกว่าแอร์ตึกตึกจอดรถลานจอดรถตรงลานกว้างอยู่ที่ปัจจุบันเนี้ยที่กำลังจะก่อสร้างที่ที่เราจะกำลังจะออกแบบอะ
ผู้ว่าชัชชาตินะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ Airport Link นะครับ
ตอนนี้รายละเอียดเป็นยังไงช่วยเล่าให้ท่านผู้ว่าฟังหน่อย
มาดูเรื่องการปรับ ทัศนียภาพ ปรับพื้นที่ ส่วนไหนที่ยังเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่อุดมเล่าให้ท่านชาติฟังนะว่า
นิด มามา
ว่าแนวความคิดอ่ะที่อยากที่จะ
เฮ้ย มามามา
อยากได้ลูก ที่เสนอไปเนาะมันอยู่ระหว่าง
ดอนดอน
สองสามนะครับ
ตรงไหนที่เราจะทำทางเชื่อมขึ้นมา
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ก็
ได้ปะ
อยู่ที่ Airport Link นะครับ
เดี๋ยวเล่าให้ท่านชาติฟังหน่อยนะ
ก็ดูจุดไหนที่ยังเป็นความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครเนี่ย
พี่พี่อุดมเขาเป็นวิศวกรรมของการการรถไฟอะค่ะ
ว่าไงยูโร ว่า
เชิญท่านผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่นะครับจุดแรกไป
อ๋อสบายดีนะ
ดูห้องเรียนต้นแบบนะครับที่
เป็นไงบ้างไอ้ที่จอดรถที่จะเชื่อมมาเป็นไงบ้างเนี่ย
ศูนย์เด็กเล็ก ในเคหะชุมชนร่มเกล้าโซนสิบนะครับจุดที่สองไปดูสถานีดับเพลิง ในเคหะร่มเกล้านะครับ ว่าต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่ Airport Link นะครับ
เขาดูยัง
มาดูเรื่องจุด หรือว่าพื้นที่ไหนที่เป็นของกรุงเทพมหานครจะได้ปรับปรุงแก้ไข
นี่เป็นนโยบายของท่านกิติรัตน์นะอยากทำไอ้ Park and Ride อ่ะรีบดูหน่อยแล้วกัน
นะครับให้ ความเป็นอยู่นะครับการใช้พื้นที่ใน Airport Link ดีขึ้นนะครับ
ต้องประสานกรมทางหลวงด้วยให้ทำทางเชื่อมเข้าเข้าสถานีเลย นะให้เร่งหน่อยเลยเดี๋ยวช่วยรายงานท่านสสด้วยนะ ขอบคุณมากนะโอเค
ขอบคุณมากค่ะ อ่าขอบคุณนะคะเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะ
อยู่ไหนเนี่ย คุณใครครับทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเก็บเงินใครอ่ะ
ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็มนะพี่นะ
เก็บเงินลูกหนี้เหรอ
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ
อ๋อรับเงิน
เรียบร้อยครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูจุดกันนะฮะ
ไอ้นี่มันที่เราเนี่ยใต้เนี้ย
เอ๊ะ
ใต้
ที่ที่เราหรือเปล่าพี่ตรงนี้ที่เราไหม
ถนนใครครับ
การทางหลวง
ถนนนี้ของทางหลวงเหรอ
ร่มเกล้านี่เป็นของกรมทางหลวง ตรงนี้เป็นเชื่อมต่อระหว่าง
ตรงนี้ก็รถติดนะระวังรถนะจ๊ะ
การรถไฟใช่ไหมการรถไฟกรมทางหลวง
เออ
แล้วก็ยังมีแขวงการทาง เยอะแยะไปหมดเลยมอเตอร์เวย์ด้วย
อ๋อไปลองดูที่ปรับปรุงไงของเราอ่ะเรื่องที่จอดรถ
คราวนี้วันนั้นที่เขามาเขาก็เชิงว่าจะโยนภาระมาให้เราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดระเบียบตรงขนส่ง ป้ายรถเมล์พวกนี้ค่ะเขาบอกว่ามันมันมันเจอป้ายอันนึงที่แบบเฮ้ยอันนี้ต้องของของกรุงเทพอะไรเงี้ยของกทม
ไปโรงเรียนท่านผู้ว่าไปดูหน่อยไหมฮะไปดูหน่อย
เออเขาก็เลยไม่ยอมทำให้ แล้วก็
ตรงไหนวะ
เรื่องไฟเรื่องอะไรพวกนี้เขาบอกว่าของกทมเราไม่โดนเลย
ตอนนี้อยู่ที่ แอร์พอร์ตลิงก์นะครับ ดูพื้นที่ที่เป็นปัญหาอยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครใช่ครับ
โอ้นี่เก่าแก่เลยตอนเนี้ย คนก็เยอะ
ทักทายหน่อยครับสวัสดีครับ
พี่บาทตรงนี้เหรอที่จอดเหรอ
ตรงนี้เขาจะจอดประจำฝั่งนี้กับฝั่งนู้นจอดรอจนกว่าผู้โดยสารเต็ม แล้วถึงจะเคลื่อนรถนะฮะแล้วก็ทำให้การจราจรช่วงชั่วโมงเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยตรงนี้จะเป็นรถติดมากครับท่านผู้ว่า
นี้ส่วนมากคนลงรถไฟจะมาออกันตรงนี้ครับ
เออไม่แต่ว่าแต่ว่ารถรถรถเมล์จะจอดตรงนี้ประจำจอดรอจนเต็มนะพี่นะ
ผมก็พยายามก็ดันไปนู่น ครับครับ ครับครับผมผมก็มาไล่ประจำแล้วครับ
ทำไมเราไม่ไปคุยที่ท่ารถเมล์เลยพี่ได้ไหม
เออ คุยแล้วครับ
ได้ไหม
ได้ครับพอเผลอก็เอาอีก
อ๋อเผลอก็เอาอีก
ครับผม
นี่เหรอรถเมล์เราเหรอ
นี่ตรงนี้ที่บอกว่าไฟมืดตอนเช้า กลับบ้านเลยป่ะ
ตอนนี้ไฟสว่างแล้วไฟสว่างแล้ว
แล้วเป็นไงรถมาตรงเวลาไหมลงอยู่เนาะ
รถฟรีใช่ไหม
อยากรายงานจาก
ตรงนี้เหรอป้ายรถเมล์เราเหรอนี่เหรอ
ป้ายก็แขวนครับแขวนครับ
ไอเนี้ยอันนี้ อันนี้แขวงใช่ไหมของแขวงแขวงการทาง
แขวนทาง
รถเต็มพอไหม
อันนี้มีกี่มีกี่สายจอดตรงนี้ รถฟีเดอร์เราจอด
มันจะเป็นรถร่วมมันจะเป็นรถร่วมของสองแถว
เข้าแถวเลย
นะคะแต่ถ้าเป็นขนส่งจริงๆก็มีแค่รถไอ้ไทยสมายอย่าง
สายแดงนี่นะ
แล้วก็มี feeder feeder ของกทมฮะ
เดียว
จากนี่ไปแค่ลบเก้าแค่ลบเก้ามานี่
เดี๋ยวต้องหาคนมาดูออกแบบภาพรวมหน่อย
ครับไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นก็บอกว่าของกทมผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่มีโลโก้กทมเลย แขวงการทางสะพานสูง
เหมือนกันทาง
เขาก็บอกไม่ใช่ของเขารถไฟว่าทักเข้ามา
ใช่ครับ เขาบอกไม่ใช่ของเขาของกทม
เมื่อวันวันศุกร์ที่แล้วนี่เองค่ะ เออถึงบอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้มานั่งคุยกัน
นี่รถรถแดงที่บอกจอดนี่เหรอรถเมล์แดงเนี่ยหรือว่ารถสองแถวนะไม่ใช่รถเมล์
ใช่ครับ สองนี่พวกนี้ครับ
นี่แหละครับ
เผลอปุ๊บในตำรวจยังบอกพอเผลอปุ๊บจอดรับผู้โดยสารเต็ม ถึงจะขยื่นถ้าไม่เต็มไม่ขยื่น
กี่คันเนี่ยมีเยอะเนี่ย
เยอะทั้งวันเลย
ถ้าต้องเลือกบ่อยนะพวกนี้นะ
ใช่ต้องต้องคุยกับเขาดีๆต้องไปคุยกับท่าเรือไอ้
ต่างคนต่างเป็นเจ้าของเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะก็อันนั้นก็ของของลาดกระบังอันนี้ก็ของ
อ่ะเดี๋ยวให้สสมาดูให้แล้วกันนะ
ครับ
โอเค
แล้วเราสรุปไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ น่ะป้ายรถเมล์ฝั่งนู้นอ่ะ
เอากรมทางมั้ง
ครับ
เขา
เอาไว้คาถาเนี่ยเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวบอกให้มาทำให้มากัน
ค่ะ เรารับได้อยู่แล้วเนาะ
นะ
เรารับได้อยู่แล้วถ้าเรา
เรารับได้สิให้เขาทำให้สิ
เขาก็บอกว่าของเราอ่ะ
ทำไม ทำไมเดี๋ยวคุยได้ว่าของนี้มันเป็นแฟก
งั้นเดี๋ยวหาข้อสรุปให้ตรงกัน
ได้ได้เดี๋ยวให้ให้ลองดูเขาจัดการแล้วหรอกดีอยู่แล้วกรมทางหลวงได้
คิดอยู่ว่าถ้าสมมติที่ตรงนั้นเขาขอคืนนะคะสมมติว่าคะตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วถ้าอีกหน่อยเราจะทำทางเอ่อเป็นอาคารที่จริงๆก็ก็เอาไปจอดรวมกันในนั้นก็ได้
แต่ต้องดูแผนไงว่าเขาใช้ระยะทางเท่าไหร่เมื่อไหร่
เป็นระเบียบ
ใช่ไหมแล้วก็
อ๋อถ้าจะปรับปรุง
ถ้าเกิดจะช่วงปรับปรุงก่อนสักสองปีสามปีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมาดูแผนก่อนว่าเขาไปทำอะไรไง แต่แสดงว่าเอกชนเขาจะขอกลับไปไปทำอยู่ในสัญญาเขาอะ
ครับ ครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่าคุยกับประชาชนชาวลาดกระบังนิดนึงครับ
สวัสดีครับก็มาดูปัญหานะตามที่ท่านสสกับท่านสก สั่งการ
สั่งการ
เราไปดูเรื่องร้องเรียนบ่อฝุ่นของเด็กศูนย์เด็กเล็กแล้วก็มีดับเพลิงแล้วก็มีที่จอดรถที่ลาดกระบังซึ่งสำคัญนะเพราะพวกเรามาจอดรถที่นี่แล้วก็เข้าในเมืองเยอะ
ครับ
ก็เป็นตัวเหมือน park and ride อ่ะต้องเพิ่มแล้วก็มีการคิดที่เรียนท่านสสไปแล้วว่าให้ทำ ที่จอดรถสูงเลยตรงที่ของกรมทางหลวง
ครับ
แล้วก็ลิงก์เข้ามาที่แอร์พอร์ตแอร์พอร์ตลิงก์เลย
ก็จะมาจัดระเบียบตรงนี้ให้
ครับ
ใช่ตรงนี้มันเลอะเทอะมันเป็นเหมือนกัน
เรียบร้อยอะค่ะ
no man's land อ่ะไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ กรมทางหลวง
No man land
แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาดูแลก็จอดกัน
<laughs>
ค่ะ
แบบรถเฉี่ยวรถชนรถหาย
สัญญาณ สัญญาณต่างๆยังไม่ชัดเจนมากก็ท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้
เอาเดี๋ยวจะไปเคลียร์ให้เป็นเจ้าภาพให้
โอเคกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ
No No man's land
เหมือนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อ่ะตรงกลางอ่ะไม่รู้
เออ
ไม่มีใครรับ
ของใคร
ครับ
เรียบร้อยดีนะ
ครับท่านครับ
คนวันละกี่พันเนี่ย
คุณแบงค์ครับสักกี่พันเนี่ย
หลายหมื่นมั้งเนี่ย
ถ้าลาดกระบังวันละประมาณหมื่นสี่ถึงหมื่นเจ็ดครับท่าน
หมื่นเลยครับ
หมื่นสี่ถึงหมื่นเจ็ด
ส่วนใหญ่พื้นที่จอดรถส่วนใหญ่จะรองรับกับสถานีแอร์พอร์ตลิงก์เท่านั้นเลยครับคนจอดรถแล้วขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์กัน
ตอนแน่นอนอยู่แล้วจะจอดทำไมเรา
ครับ
ก็ต้องมาจอดไปแอร์พอร์ตลิงก์แหละ
แล้วก็ปัญหารถหายค่อนข้างเยอะ
เหรอ
ครับ
อืม
แล้วทำไมไม่สร้างที่จอดรถมาตอนนั้นอ่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่นอกเขตรั้วเป็นของของกรมทางครับมันอาจจะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ Airport Link นะครับ
เรื่องของงบประมาณอะไรต่าง
มาดูปัญหาต่างๆนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานครนะครับ โดยการนำลงพื้นที่ของท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
ถ้ามันในแถบรั้วเขตรั้วจะเป็นของการรถไฟ
ก็ส่วนจุดไหนที่ไม่ใช่อยู่ใน
ที่ไหนอะ
การรถไฟส่วนใหญ่
การดูแลของกรุงเทพมหานครก็จะประสานไปยัง
คนที่จอดรถจอดรถนอกนอกแนวนะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นแขวงการทางนะครับเช่น การรถไฟนะครับก็เดี๋ยวประสานกันต่อนะครับ
ที่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่า ใครยังไงกลับกลายเป็นรถหายแล้วก็เป็นหนัก
มอไซค์ก็หาย
ใช่ครับ ชุมชนโซนตรงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็รถหาย
วันละหมื่นเจ็ดเดี๋ยวตอนนี้
คือตรงนี้ยังขาดการเชื่อมต่อที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเชื่อมต่อร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่า
เออ ใช่สะดวก
น่าจะขั้น
แล้วไอ้
กระโดดถึงสามหมื่น
เอกชนน่ะเขาทำอะไรโซนเนี้ยเขาจะมีโครงการอะไรสามแอร์พอร์ตต้องขยายสถานีเหรอ ดูดูแบบยัง
ตรงตรงนี้ตรงนี้อย่างครับตรงนี้เป็น
เห็นเขาเอาเขาจะเอาที่นี้ไปด้วยนะ
ครับ
เอกชนน่ะเขาจะทำอะไร
เดี๋ยวตรงนี้ต้องถามทางผู้ใหญ่ครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าขึ้นข้างบนก่อนนะคะจะได้ไปดูจุดที่จะสร้างว่าท่านมองไว้ว่าตรงตรงนี้เลยไหม
มันมีบันไดเลื่อนข้างหน้า
นี่ไงเรื่องเถอะอย่าไปทรมานตัวเองเลยแก่แล้ว
กาย
ครับครับ
<laughs> วันนี้วิ่งไงครับ
เจ็บเอ็นร้อยกว่าอยู่ทำ
อ๋อจะเป็นร้อยไหว
เรื่อง
ท่านชอบเดินเหรอครับ
ฮะ
ไม่ท่านไม่ชอบเดินบันไดเลื่อนดีกว่า
ผมเจ็บขาไปเรื่องแล้ว
ก็ตอนนี้นะครับมาดูปัญหาต่างๆนะครับ บริเวณ Airport Link ของเขตลาดกระบังนะครับ ก็มี ท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับผมสกนะครับ มีทางสสธีรัตน์นะครับหรือสสอิ่มนะครับสำนักงานเขตลาดกระบังโดยการนำของท่านผอเขตนะครับ
แล้วรถข้างล่างคนนั่งเยอะกว่าไหม มันถูกกว่านะข้างล่าง
ดีมากเลย
ไม่ดีอ่ะ เอาสายตะวันออกเขายังวิ่งอยู่ไหมเหรอ
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่
แต่ช้ากว่า
ช้ากว่า เราจะเร็วกว่า จาก จากมักกะสันเนี่ยเข้าสุวรรณภูมิในยี่สิบสองนาที เราใช้วิธีการ
ข้างล่างกี่นาทีอ่ะ มองมุมนี้เลยมั้ง
ครับมุมวิวนี้นะครับด้านนี้
ขึ้นไปชั้นจะเห็นชัดกว่านี้ครับ
มองนี้ก็เห็นว่า
มันจะมันจะขึ้นขึ้นอีกชั้นเลยพี่ขึ้นอีกชั้นเลย
เนี่ยเวิร์กนะ
เวิร์กเวิร์กเดิมที่ท่านผู้ว่าเคยมีดำริตอนเป็นรัฐมนตรีครับ
เขาบอกว่าทำได้ค่ะ ทำได้
ดีปะล่ะ
ครับของหมดเลยครับของการรถไฟเป็นแนวแนวแขนรั้วเขตรั้วเฉยๆครับท่านครับ
ฝั่งนู้น
ครับ
ที่จอดรถตรงนั้นของใคร
น่าจะเป็นที่เอกชน
วิ่งแนวแค่ไหน อยู่ไว้เลย ตรงนี้ได้เป็นของ จอดรถนี่นะ ก็เก่งแล้วหาที่จอด
อันนี้คือชาวบ้านหากันเองใช่ไหมชาวบ้านหา
ไม่เสียตังค์เก่งนะ
โอ้ยถ้าถ้าแต่ก่อนก็คือต้องจอดตรงไหลทางตรงนั้นเลยค่ะตลอด
เป็นที่ช้อปปิ้งมอเตอร์ไซค์ที่เราเนี่ย ครับ ทางทางทาง สนครับราชการก็มาคุยเป็นประจำว่าเนี่ย นโยบาย
ถูกต้องดี
เรียนไปเรียนก่อนนโยบาย
อยู่ก็พื้นที่เรา ขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่ที่ Airport Link ลาดกระบังนะครับอยู่กับท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านสสธีระสำเร็จวานิชนะครับท่านผอเขตทัชยาขำจันทร์รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มาดูปัญหาในพื้นที่ของ Airport Link ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครนะครับจุดไหนที่เป็นปัญหานะครับ แล้วก็ของกทมที่รับผิดชอบก็จะรีบดำเนินการ นะครับแล้วก็มีหลายๆจุดที่ไม่ได้อยู่ในภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานครนะครับเช่นของแขวงการทางสะพานสูงของกรมทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์เป็นต้นนะครับก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ทำเป็นที่จอดรถ มอเตอร์ไซค์
ให้ให้พา
ถ้ามีพื้นที่แบบเป็นเอกชนก็ดีครับอย่างเงี้ย
ไปเอารถก่อน
เรื่องเรื่องอะไร
เลย
เจอไก่
ว่าเป็น
เออได้ได้ก็เหลือหมดแล้วดิส่วนนี้ก็หมดแล้ว
ที่จะ
อยากร่วมภาระ
หมดแล้วนี่
ให้เดินย้อนไปเอารถ
ให้ประชาชนค่ะ
ก็รถเสร็จแล้วไม่เป็นไร
เขาก็เก็บค่าเดินทาง
แล้วจิ๊บเอารถอะไรมา
มอสรออยู่ที่รถเอง
แต่ว่า
เพราะพี่ไปเอามอไซค์
พร้อมที่จะ สิบไหมสิบบาทที่อะไรว่า อยากที่จะได้
ถ้ารถ
ดีกว่ารถมอเตอร์ไซค์ตกหาย
ถ้ารถไฟฟ้าลดเหลือยี่สิบบาทอ่ะแล้วก็เพิ่มอีกยี่สิบบาทนะ
เขาบอกว่าเขาบอกเท่าเขาเดิม
ตรงไหนข้างตึกอะคะ
ก็เป็นไปได้นะเออก็เป็นไปได้นะ
ก็เดี๋ยวให้เขาศึกษาออกแบบ
แล้วก็เชื่อมเนี่ย
ใช่แล้วก็เชื่อมตรง
ไปโอเคไปละขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นี่อยู่ไหนเนี่ย
ผู้ช่วยผอเขตนะ
อ๋อ
ด้านนี้จะลงที่จอดรถพอดีเลย เดี๋ยวผมศูนย์เก้า
เอาเบอร์อีกไปก็ได้
โอเคนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตไปนะครับ ขอหมดใช่ครับ ขอ mini heart ขอ mini heart หน่อย mini heart หน่อย ไปบ๊ายบาย
วิ่งหมดเลย